ทรงเสวตฉัตรแก้ว สยามไทยพระเอ่ย พระยิ่งสิ่งอื่นใด เช่นแล้ว จะหาอื่นหมื่นไหนมาเทียบมิเทียม เจริญแจ่มกมลแพร้ว ทั่วฟ้าสุราลัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายเดชากินกุสุม ประธานชมรมลูกเสือชาวบ้านอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี พร้อมคณะ